นี่คือเรื่องราวของ melon playground ep หนึ่ง นี่คือประตูอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะแต่วิชาเท้ายักษ์แปลกอาก พวก ขากูว่าประตูเปิดมันไม่เปิด เออเปิดแล้วสวัสดีเพื่อน สวัสดีสวัสดี อ่ะ เอายานี่ไปเพื่อน กำลังนอนอยู่ โอเค ขอบคุณแบบ แล้วไปทำอะไรกับบ้านนั้นขอลงก่อนนะ เอื้อ จะลงมาแล้ว ขอโทษเพื่อน ขอยาหน่อย ยามันติดหน้าฉันช่วยด้วย เดี๋ยวช่วย ฉันช่วยแล้วมันปักตูดฉัน ขอแช่เข็ม กับ อืม ทำไมบ้านมันเปลี่ยนงี้ บ้านนี้กระจอก ทำไร ค่อยๆทำไร ทำไร ตอนที่บ้านนี้ก็เหลือแค่ประตูกับเข็มฉีดยาโง่ละอันหนึ่ง พวกเราเดินไปที่อื่นกันดีกว่าไปกันดีกว่า เพื่อนพวกเราไปที่อื่นกันดีกว่าเอ้ยปลาดูด ช่วยด้วย ขอหยุดเดินก่อน
เดียวสุดคุ้มสำหรับจองที่พักอยู่ทางนี้ ดาวน์โหลดแอป Agoda เลย
อ่ะ ขอบคุณที่ช่วยเพื่อน ไม่มีอะไร ไปต่อเถอะ อ่าเฮ้ยเพื่อนมันมันคือมันเกิดอะไรขึ้นมันเอาอาร์พีจีไปจากไหน ส่งเงินมาถ้าจะไม่อยากตายข้าไม่มีเงิน ข้าตายตามเลยแต่ข้ารอด ข้าตายแต่ข้ารอดขอบคุณคุณสีส้มที่มาช่วยกำบังให้ผม อาร์ ไอ พี ให้คุณสีส้มด้วยนะครับ อาปืนลั่น เต็มคาราเบลเลยครับ ลบหมดกัน ช่วยด้วยปืนมันหนักเกินไปฉันทำให้ฉันล้มเลย กลับมาใหม่แล้วส่งเงินมาถ้าเจ้าไม่อยากตาย อ่ะฉันโดนยิงสีเหลืองนี้ไป อ่ะฉันก็โดนยิงตาม เอื้อ ไปคุยกับร่างมะม่วงซะ น่าน่าจะไปคุยกับร่างมะม่วงเสร็จแล้วแหละ อืม เอ้ย ช่วยด้วย ปืนทรยศอ้าปืนทรยศ มันยิงขาฉัน แล้วฉันก็ขยับไม่ได้ ปืนทรยศ อย่ามันยิงขาฉัน แล้วปืนก็ลั่น คุณพีฟ ส่วนสองตัวนี้ไปคุยกับร่างมะม่วงไปที่เรียบร้อยได้กระจายเลย อี พี สองมา มาแน่ อี พี หนึ่งมีเพียงแค่นี้แหละ